สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันนี่แหละครับวันนี้วันที่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกแปดครับผม ขณะนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาครับ หกโมงแลงพอดีครับ กำลังมืดครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกุดครับหายเลยครับ พากันขอดน้ำใส่เขาครับเบิ่งบรรยากาศ ข้างริมกุดแล้งคัก น้ำก็บ่มีสิใส่เขาแล้วครับบางคนก็ได้ โสถิ่มเลยครับเขาบ่เอาแล้ว เนื่องจากน้ำบ่เพียงพอ ก็ยังมีอยู่พ่อใหญ่หนึ่งที่ว่าเขางามๆนะครับ เคยรีวิวให้เบิ่งรอบหนึงแล้วเนาะตั้งแต่เขาเขียวๆอยู่ นี่ครับหญ้าสุดยอดเลย อยากไล่งัวมาเลี้ยงเด้พี่น้องเอ้ยข้างกุดนี่ งามแฮง อันนั้นก็เป็นหญ้าที่มันอยู่ในจอกนะครับ เกิดขึ้นหลังจากจอกตาย มันก็เกิดขึ้นแทน จอกครับ เป็นกุดนะครับนะน้ำแห้งไปแล้วแหละ ย่างขามเนี่ยสบายเลย มื้อนี้ก็บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับหลังจาก มันตกมาช่วงประมาณสัก บ่ายสองครับบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเขตแถวบ้านแถวนี้บ่ตกครับตกพอลิ่นๆครับ มันจะตกเป็นบางช่วงเป็นเป็นบางโซนครับ เขตตำบลทับใหญ่รัตนบุรีบ่ตกครับ พอดินหลายๆนี่ครับ มีแต่ลมตอนนี้ก็ยังลมอยู่ ลมเย็นๆพัดมาเหมือนมันตกอยู่ทาง เขตของศรีสะเกษมั้งครับมันก็พัดความเย็นมา นี่ครับเขาเจ้าโสถิ่ม เนื่องจากว่า ไม่มีน้ำครับ หว่านใหม่เลยครับนี่หว่านได้ หว่านรอบสองแต่ว่ามันขึ้นดีอยู่แต่ว่าน้ำบ่มีใส่ก็เลยปล่อย ปล่อยทิ้งครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี่ก็มีเวลาสิได้ไล่งัวมาเลี้ยงแถวนี้แถวนี้แหละครับ ไล่มา ให้หากินอยู่แถวนี้ดีกว่าน่าจะอิ่มหมีพี่มันเลยแหละครับหญ้าหลายปานนี้ ห้อยเขาเจ้าเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วครับให้เขามันรอด แต่ก็เว้ามาเนาะข้าวก็บ่มีราคานำ นี่ข้าวเขาเจ้าของพ่อใหญ่ ที่ว่าครับเพิ่นปล่อย ก็ตาเสียดายของเพิ่นนะครับข้าวอย่างงามเลยครับนี่ แต่ว่าใบมันคือไหม้เป็นจั่งซี้มันเป็นโรคเด้ครับนี่ ใบแดงคือจั่งข้าวสุกนี่ครับ ข้าวยังทันได้สุกเดะนี่ ใบมันไหม้ซื่อครับนี่ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆนี่ฮวงยังเขียวอยู่เลยครับ น่าจะเป็นโรคใบใบไหม้ ใบไหม้ใบแห้งครับ ตอนมีน้ำนั่นโอ้งามแฮงนะครับงามจนเขาเจ้ามาขอพันธุ์ขอเอาแนวนำเพิ่นนั่นล่ะครับโอ้ยแดงปานย้อมย้อมสีเลยจากเขียวไหม้ไหม้แล้วไปกลายเป็นแดงไปเลยครับแดงไหม้ไหม้ไปเลยบ่ฮู้ว่าสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็น่าจะแดดร้อนด้วยแล้วก็เหตุหนึ่งก็น่าจะไม่มีน้ำหรือว่ามันเป็นน้ำเขาเป็นนำพันธุ์ของเพิ่นก็บ่จักเพราะบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจั่งซี้จักเทื่อครับฮวงมันกลมแล้วเดะครับถ้าจะปล่อยให้มันสุกก็น่าจะประมาณสิบถึงสิบห้าวันนี้ก็น่าจะได้เกี่ยวครับพี่น้องเด็กน้อยมาหาสิทธิ์ปลาครับน้ำบ่มีให้สิทธิ์กลับคืนละไม่มีน้ำบ่มีน้ำให้สิทธิ์ปลาดอกแถวนี้ปลาก็บ่มีนำมันเคยมามันก็มาตลอดล่ะครับเด็กน้อยเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะได้เอางัวมานี่ล่ะครับนี่เบิ่งที่ไว้ก่อนครับบ่ทันมีคนมาเลี้ยงจักเทื่อนี่อยู่ฝั่งกุดนี่ครับนี่หญ้าหญ้าเป็นหญ้าหากไทรหญ้าไทรขึ้นงามแรงเจ้าบ่ทันมีคนเอามาล่ามดอกแต่งัวห้าหกตัวก็สิไล่ยากแหน่อยู่ดอกมันมันไล่บ่บ่พร้อมกันงัวผมมันเป็นงัวเหมือนกับบ่ค่อยต้อมกันบ่ค่อยได้ปล่อยเลี้ยงนำแหละอืมถ้าเสียดายข้าวเพิ่นครับพี่น้องข้าวอย่างงามเดะครับแต่ว่าฮวงฮวงขาดน้ำฮวงฮวงมันน้อยแรงฮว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 งหนึ่งนี่น่าจะบ่ถึงสามสิบเม็ดสี่สิบเม็ดเฉลี่ยนะครับตัวที่มันมันตรงอะนะหมายถึงตัวที่มันเต็มเม็ดน่ะไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงสามสิบเม็ดน่ะไม่ถึงถ้าเสียดายแรงครับพี่น้องดูข้างๆนี่ครับยังเขียวอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมข้างๆมันยังเขียวอยู่เลยแล้วรวงรวงตัวเขียวๆมันจะสวยมากแต่รวงตัวออกเหลืองๆนะครับมันเสียเลยเสียไปเลยครับถ้าเสียดายเราอุตส่าห์ทะนุถนอมอย่างคักเดะครับนี่ประคบประหงมแบบโอ้สุดยอดแรงงามจนแบบคนเขาซากันว่าเราเฮ็ดจั่งใดของเราคือคักคือแน่แท้ตอนใบเขียวๆนั่นโอ้งามแรงความแห้งแล้งมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับน้ำก็บ่พอใช้ถ้ามีน้ำดีดีน่าจะงามอยู่ข้างบนนี้น่าจะแห้งหมดแล้วไม่มีน้ำสักหยดเลยแห้งเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องบ่มีเราเฮ็ดหุ่นไล่กาหุ่นไล่กา เนี่ยข้างบนสุกแล้ว สุกจน แต่ฮวงน้อยแฮงผสมกับที่เราเฮ็ดเลย ถ้าได้เบิดนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสองตันได้สบายเลยนี่หน้าหน้าประมาณไร่กว่าๆ สองตันน่าจะได้ ถ้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่ามันความหนาแน่นของลำต้นเรามันหลายแฮง แล้วก็สวยด้วยใบใบถือว่าสวยมากเลย แต่มาเสียน้ำอย่างนี้มันคือใหม่ๆอย่างนี้นะผมบ่เคยเห็นคือกัน เขาก็สุกมันก็บ่น่าจะเป็นจังซี่ครับ ใบบ่น่าจะขอบเขาจังซี่ ใบขอบเขาคือจั่งเขาขอบนานานั่นเลย นานาแบบ เดือนสิบเอ็ดสิบสองอะนะเกี่ยวเขาแล้วเกี่ยวบ่ทันหมู่จังซี่ไหมครับ มันสิไหม้ออกสีน้ำตาลไปเลย โอ้ <laughs> ดินแตกครับ มันสิมาไถหุดไว้ที่ไถบ่เข้าติครับพี่น้อง นี่แหละครับดินสภาพทั้งเนี่ยดินทาม เป็นจังซี่แหละครับเหนียว เหนียวแล้วก็แข็ง แข็งบัดนี้ก็เบิ่งเวลามันเวลามันแตกครับพี่น้อง เวลามันแตกอะ แตกแล้วมันก็ไถยากกว่านี้ครับเพราะว่าผานลงจิกลงไปแล้วมันก็งัดขึ้นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับ มันจะบ่ไปเป็นขี้ไถครับ ดินแบบนี้ต้องรอน้ำมามาแล้วก็ปั่นเอาเลย ไปสั่นก็มาให้มันเข้าที่เข้าทางค่อยไถ ถ้าไถตอนนี้คือเป็นก้อนเหลี่ยมๆขึ้นมาคือเก่าครับ แล้วก็แล่นรถยากนำ รถไถ พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นั่นเจ็บแอวพร้อม เบิ่งติล่ะครับมันงัดขึ้นมา นี่ สภาพมันจะงัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นก้อนขึ้นมาโคโลเคเลียจังซี่ล่ะครับ มันก็เกิดการ คันอนาคตก็คือคันมีงาน ปั่นก็ปั่นยากนะเพราะดินมันมันบ่ล้วน โรตารี่ก็ทำงานหนักอีก รถก็ โดดหน้าโดดหลังอยู่ครับมัน กังบังคับรถยากอีก ดีแล้วเพิ่นโสถิ่มเพราะว่า ไปมันก็บ่มีน้ำคือเก่าครับ นี่อีกหน้าหนึ่งครับ หน้า ญาติพี่น้องกันกับเมื่อกี้นะครับ มันเป็นออกแดงๆคือกันเลยแนมไกลๆ แต่ว่าไปเบิ่งไกลๆมันน่าสิสมบูรณ์แน่อยู่ห่วงมัน นี่ครับรวงสวยมากเลย อยู่ใกล้ๆข้าวนาปรังครับ นี่ครับ รวงสวยใช้ได้เลย แต่ก็ฮวงบ่ใหญ่หรอกครับ ออกใบใบใหม่ๆแดงๆคือกันเลยเนาะ ใบสีน้ำตาลคล้ายๆกันเลยครับ พา หมามาเล่นยามแลงนะครับ แดดร่มลมตกก็เลยมาเบิ่งวิวเบิ่งหยังให้พี่ให้น้องอัปเดตนะครับตัวนี้มีน้ำอยู่ด้วยครับเนี่ยเพราะเพิ่นขอดน้ำขึ้นมาจากกุด โซนพุ่นละโซนหม่องกุดบ่อเกลือพุ่นครับ บรรยากาศยามแลงๆครับหกโมง หกโมงเย็นแล้ว ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้องเอ้ย มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งครับบรรยากาศบ้านนอกเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละ อีสานบ้านเฮา ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงนะครับที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้มีความสุขหลายๆ อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนครับผมขอบคุณครับ คลิปนี้พอกันส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ